ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 62 จากตอนที่แล้ว อาจารย์เสนกะถูกมโหสถโต้กลับ ด้วยข้ออุปมาที่เหนือชั้น จึงตั้งประเด็นขึ้นใหม่ว่า คนที่มีทรัพย์สมบูรณ์ด้วยยศ ย่อมมีคำพูดน่าเชื่อถือ จูงใจผู้คนได้ง่าย เพราะใครๆก็นิยมคนมีทรัพย์ คนมีปัญญาหากไม่มีทรัพย์เป็นแรงหนุนแล้ว ย่อมไม่มีใครมานิยมชมชอบ มโหสถก็โต้กลับทันทีแกมเหน็บแนมลึกๆว่า คนพาลผู้โง่เขลาน่ะ มองเห็นแต่สุขจอมปลอมในโลกนี้ โดยไม่คำนึงถึงโลกหน้า พูดเอาแต่ได้ มุ่งเพียงประโยชน์ส่วนตัวแต่ให้ร้ายผู้อื่น ต่อให้เขามีทรัพย์สักเท่าใดนี่ ก็ย่อมถูกตำหนิในที่ประชุมชน เมื่อเขาตายแล้ว ยังจะต้องไปสู่ทุคติอีก ท่านเสนกะ ถูกเหน็บเต็มๆ ก็เจ็บลึกเข้าไปในใจ รีบโต้กลับว่า บุคคลผู้มีปัญญาแต่ไร้ทรัพย์ ไร้ที่พักพิงน่ะ ก็หมดสง่าราศี ถึงจะพูดดีมีประโยชน์ แต่ถ้อยคำของเขาย่อมไม่น่าเชื่อถือ เขาปรากฏในที่ประชุมชนเหมือนหิ่งห้อย ในเวลาดวงอาทิตย์อุทัย อย่างนี้แล้วนะเขาจะประเสริฐอย่างไรล่ะ มโหสถค้านในทันทีว่า บุคคลผู้มีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดิน ย่อมไม่กล่าวคำเลาะแหละ เขาย่อมได้รับการยกย่องสรรเสริญในที่ประชุมชน ทั้งภายหลัง ย่อมได้ไปสู่สุคติอย่างแน่นอน ส่วนคนพาลที่พูดเอาแต่ได้เนี่ย เขาย่อมถูกตำหนิติฉิน และภายหลังย่อมไปสู่ทุคติโดยไม่ต้องสงสัย อาจารย์เสนกะรีบโต้กลับด้วยวาทะว่า คนมีปัญญาแต่ไร้ทรัพย์ ก็สิ้นวาสนา ต้องเป็นขี้ข้าของคนมีทรัพย์ มโหสถบัณฑิตก็แย้งกลับว่า คนพาลแม้มีทรัพย์ แต่เขาไม่รู้จักจัดแจงการงาน ไม่ช้าทรัพย์นั้นก็จะต้องสูญสิ้นไป แล้วคนโง่จะเหลือสิ่งใดให้ภาคภูมิใจอีกเล่า เหตุผลของมโหสถเมื่อสักครู่ ทำเอาอาจารย์เสนกะเริ่มตื้อตัน ถึงกับต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก เพื่อครุ่นคิดหาเหตุผลมาแย้งมโหสถให้จงได้ ในที่สุดอาจารย์เสนกะ จึงตัดสินใจงัดไม้เด็ด ซึ่งเป็นวาทะไม้ตายที่คิดว่า ไม่มีใครจะเอาชนะได้อีกแล้ว โดยมุ่งหวังจะเล่นงานมโหสถบัณฑิต ให้ยอมจำนนให้จงได้ ขอเดชะ มโหสถน่ะยังเป็นเด็กทารก เธอจะรู้ประสีประสาอะไร ท่านเสนกะเป็นฝ่ายเหน็บบ้าง จากนั้นจึงกล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอย่างผู้กุมชัยชนะว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยต่างก็เป็นบัณฑิต ผู้มีปัญญารอบรู้ด้วยกันทั้งนั้น แต่แล้วก็ยังพากันน้อมกายถวายชีวิต เป็นข้าเฝ้าของพระองค์ ผู้ทรงอิสริยยศ ดูอย่างท้าวสักกะเทวราช ทรงครองความเป็นใหญ่ในหมู่ทวยเทพฉันใด พระองค์ก็ทรงเป็นใหญ่เหนือข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายฉันนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ตระหนักถึงความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ดังนี้ จึงขอกราบทูลยืนยันว่า คนมีปัญญาน่ะเป็นคนทราม คนมีทรัพย์เท่านั้นประเสริฐพระพุทธเจ้าค่ะ สิ้นเสียงกราบทูลของท่านเสนกะ อาจารย์ปุกุสะ กามินทะและเทวินทะ ต่างยิ้มกลิ่มเพราะเริ่มมองเห็นลู่ทางที่จะชนะมโหสถได้เด็ดขาด ในขณะที่เหล่าข้าราชบริพารที่คอยฟังอยู่ด้วยใจจดจ่อ ต่างพากันส่งเสียงอึงคะนึง หลายคนพลอยหนักใจแทนมโหสถ เพราะข้อโต้แย้งที่อาจารย์ยกมาอ้างนั้น เป็นหลักยันที่ยากจะลบล้างได้ ส่วนมโหสถหาได้หวั่นวิตกในข้อโต้แย้งของอาจารย์เสนกะไม่ กลับกราบทูลพระราชาอย่างองอาจว่า ขอเดชะข้าแต่มหาราชเจ้า อาจารย์เสนกะน่ะจะรู้อะไร พระพุทธเจ้าค่ะ เชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สดับคำของข้าพระองค์ก่อนเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นแล้วมโหสถ จึงพลิกไม้ตายของท่านเสนกะ กลับไปอีกด้านหนึ่ง แล้วตีกลับคืนไปว่า เมื่อผู้มีปัญญามุ่งหวังจะกระทำกิจใด ก็เพียงจัดแจงแบ่งงานนั้นไปอย่างละเอียดละออ เพื่อให้บรรลุผลตามที่ตนต้องการ แต่คนโง่ ครั้นได้รับมอบหมายให้ทำกิจนั้นๆแล้ว ก็ลุ่มหลงมัวเมาในยศตำแหน่ง ตกเป็นทาสของผู้มีปัญญา จึงคิดเลยเถิดไปว่า ตนน่ะคงมีความสำคัญนักหนา หาได้สำนึกบ้างว่า ตนกำลังเป็นเหมือนปลาที่กำลังฮุบเหยื่อ ที่พรานเบ็ดล่อไว้ ในที่สุดเหยื่อที่กลืนกินนั่นแหละ จะกลับมาทำร้ายตนเองให้ได้รับทุกข์ทรมานแสนสาหัสทีเดียว ข้าพระพุทธเจ้าเห็นด้วยเกล้าดังนี้ จึงขอกราบทูลว่า คนมีปัญญาเท่านั้นประเสริฐ คนโง่มีทรัพย์ไม่ประเสริฐเลยพระพุทธเจ้าค่ะ วาทะของมโหสถในครั้งนี้ เป็นดุจไม้หน้าสามที่ตีแสกลงกลางกระหม่อมของอาจารย์เสนกะเสียจนหน้าคว่ำไม่เป็นท่า เพราะไม่ว่าใคร หากได้ตรองตามสักหน่อย ก็ย่อมจะเห็นชัดว่า คำพูดของอาจารย์เสนกะนะผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เพราะในขณะที่กำลังยกตนว่าเป็นบัณฑิตผู้มีปัญญา ที่ถึงอย่างไรก็ต้องยอมสวามิภักดิ์ต่อผู้มีทรัพย์อยู่ดี นั่นก็เท่ากับแฝงนัยยะว่า พระราชาน่ะเป็นเพียงผู้มีทรัพย์ แต่พระองค์หามีปัญญาไม่ ใครๆถึงมุ่งแต่จะได้ทรัพย์จากพระองค์ การกล่าวเช่นนี้นะเข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ อย่างไม่น่าให้อภัย ผิดวิสัยที่ราชบัณฑิตทั้งหลายพึงกระทำกัน แต่ครั้นมโห